เออ สวัสดีเจ้าพี่น้องสุภูสุคนนะเจ้า
โอ้
คลิปที่ก่อตอนนี้อยู่กับแพงห้าปนานะเจ้า นี่ปาพี่น้องเจ้าเข้าสวน เนาะ มาทางสวนเจ้า นี่ บรรยากาศทางสวนของแพงเจ้า วันนี้มาสวนหวายเจ้านี่
เจ้าหวัดดีเจ้า มาช่วยตัดหวายเจ้า
<laughs> หวายที่สวนเจ้า
โอ้หนังปักเลย
หวายแป้งนี่ก็ สร้างรายได้ได้ทุกวันเลยเนาะวันทุกวันที่เขาจะมาหาเท้ามันก็มา
อืม
ปลูกครั้งเดียวเจ้าบ่ต้องใส่ปุ๋ยบ่ต้องรดน้ำเนาะปลูกให้เทวดาเลี้ยงเจ้า วันหนึ่งแม่ได้แต่ไรก็ถ้าแม่มาตัดเตียหนึ่ง
อืม
ทำทำงานครึ่งวันเนาะเนาะประมาณตอนนี้เวลาประมาณสักสิบโมงเนี่ย
อืม
<laughs> บ่ายสักเก้าโมงกับวันนี้มาสาย
แล้วแต่เขา แล้วแต่เขาจะตัด
อืม วันหนึ่งก็ประมาณสักแล้วแต่มันประมาณก็สองร้อยสามร้อยเนาะ
สองร้อยสามร้อย
อ่า
แล้วแต่เขา
ค่าแรงเจ้าค่าแรงตาม นี่เจ้า บ่ต้องไปเป็นลูกจ้างไผบ่ต้องไปรับจ้างรับบายไหนละเจ้า
อืม
มีที่สวนละปลูกแต่เดียวเจ้าบ่ต้องไปดูแลหัวน้ำใส่ปุ๋ยอย่างเนาะ
ไม่ใช่อาหารยังไง เจ็บ
มาตัดสองคนเจ้า พอละอ่ะ
พอละไปแกง
เนาะ จะเผื่อส่งให้ลูกก้าเดี๋ยวเจ้าบนสั่งไว้ไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปแกงเจ้าเจ้านี่วันนี้ว่าจะแกงไว้ โอ้ ได้ละเจ้า ไว้ในสวนของเขาเองนะเจ้าเนาะ นี่ บ่ได้ไปตัดในป่าในดงไหน ปลูกนะเจ้าเป็นไว้ที่เขาปลูกเองนะเจ้า เข้ามาจ้านะเจ้านี่เป็นนอไผ่สีสุกเจ้า นี่ว่าจะหานอเจ้า ดูทั้งนอกัน ไปแกงกินมาตอนนี้นะเจ้าเนาะ แกงใส่น้ำปูน้ำล้ำพี่น้องมาตั้งเหนือเตือน พี่น้องสีสุก น้ำ
เอาออกมา เที่ยวก่อนเอาเนี่ย
มาได้
โยมได้เอาก้อนเกลือ เออเออ เที่ยวก่อนนะลูก นี่เลย ถ้าพี่เอ็มตึ๊บไม่เสียมา ง่ายๆเป็นเอาไปไง
ขาวๆเนาะ โอ้
โอ้น้ำมาปืนนี่มั่วมั่ว
โอ้ จะไปหางเมื่อกี้เนาะขอได้ดิ
อ๋ออ๋อ
อืม
อันหนึ่งก็ เออ เออ
โอ้
แข็งเนาะ อืม แข็งหางนี่เนาะ
นอนโอ้มันเป็นอะไร
โอ้ โอ้ แตกหน่อมตั้งหากเอ่ะ ละ แกง อ่ะ โอ้หน่อ กลัวมันจะได้เนี่ยจม เนี่ยหางนี่แกงนี่ มันขาวดีเนาะ เออนะตั้งหาง ตั้งหยอดมันเอง อืม อืม มันขาวดิ
เป็นตะหวานเนาะ
หางน้อยนี่มันหวานอ่ะ เอาละ ไป อ่ะใส่ไหนอ่ะ
ตั้งใจมาเอาไว้เจ้า นี่ เนาะ ก็เลยว่ามาหันนอมันออกเจ้า นี่ขาวขาวเหรอ น้องเอ๋ย นี่เงาะ ใส่ถุงนี่ก็ได้เนาะ
ได้มาเที่ยวไว้
เนาะตึ๊บนะ โลกมากเลยจ้ะมันเป็นอันหวายเนาะ หวาย
ได้อันมาเที่ยวไว้มันหาออก
เออขาวละ เออแต่ละ
มันออกน้อยลูกมันตัน
หน่อกลางหน่อย
แล้วหาออกมีเอ๊ะ แล้วหาออกนี่ก็มาหามันนี่ เราเอาหางใหญ่ๆไปกินให้ก่อน อ่ะเนี่ยผ้าเอาเสียบมือแม่แล้ว นี่นะเนาะ
เอออันน้อยๆเนี่ยนะ
มือกับแม่นขนาดนะ พอละเนาะ
เห็นเหรอ หวาน แสงต่อเออแสง อืมไม่ละ นะพี่น้อง
เอ้ยหาทิ้ง
โอ้ มีกี่นอนะแม่ นอเดียว มีมันเหมือนจะมีก็
นี่หลุมนี่
โอ้นั่นมันจะใหญ่
ไงหลุมหลุมหางบน
พอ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 
เดี๋ยวมันอยู่ปุ๊บ
ใหญ่ก็น้อยวะ
เดี๋ยวก่อน
เออ
มันหวาน พอที่มันจะหวาน ซื้อเสียมนั่นนั่นหน่อย โอ้ตั้งมาได้
เอามีดไปแหลมก็
มีก่อนนะ
มี
มั่งกับมั่งได้ค่ะ มั่ง ต้องเสียมน้อยๆนักๆซื้อเสียม เออเอาละ
อ่าเอาละน้อยกันใหญ่วะ
ใหญ่ใหญ่บะ
โอ
รุ่น
้
อืมขาว
หน่อใหญ่ได้นะพ่อเนาะ
อืม พอละเนาะ อืมอ่ะ
ไข่ได้ปะ
อืม ใครจะมาซื้อ แกง
ฮะ
อ่ะ
ไหนพอละ
แกง
โชว์พอละ โอ้ นี่เจ้า
ตึดนอตึดเห็นม่อนเขาจะได้เข้าจะได้แล้วก็แม่เอาแม่เอาไปก่อนปะ นี่ก็ เข้าได้
ผลงานวันนี้เจ้า นี่พอดอหนอ ใหญ่ก็เจ้า เดี๋ยวจะเอาไปแกงนะเจ้าถ้าจะเหลือแกงอยู่เนาะอันนี้ก็ถ้าจะได้ไปซับส้มนะเจ้าแปลงหน่อไม้ดองเจ้าปะสำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็แพงก็คงต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะเจ้าเนาะหาอยู่หากินตั้งได้ก็ฝากพี่น้องนะเจ้าช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ตัวนะเจ้าเนาะวันนี้เดี๋ยวก็หวายนี่เดี๋ยวจะเอาไปปอกนะเจ้าแล้วก็จะไปให้ลูก้าเนาะส่วนนอนี่นี่ เดี๋ยวน้องแพงจะแกงถ้าจะแกงก็จะเป็นนอขาวๆน้อยๆเนี่ยเจ้า เนี่ย ส่วนนอใหญ่ๆเดี๋ยวจะเอาไปซับส้มเนาะอ่ะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
ไหวพอแล้ว เปิ่นมาหาถึงบ้านเนาะเปิ่นอ่ะ
อืม
ป้าเดี๋ยวเอาเอานอใส่ถุงนะแม่
อืม
นอถุงน้อยๆนะ โอ้ ไอ้นอใหญ่ๆเขาไปซับส้มเหมือนไหมเนาะ ซับส้มไหมเหรอ
ส้ม ไปแกง
ไอ้ขาวๆเลยเนาะไปแกงเนาะจะล้ำเนี่ย
แกง
ไป
ถ้าเทวันน้อยเอ็ดเออวันน้อยก็เอาละเฮ้ย
โอ้ เขาหมกหากินนะเจ้าพี่น้องเขาผมได้ขายอย่างปลาล่ำเนาะ
อืมหากินเนาะ ปันจ่างไปที่ไหน
โอ้
เออ
นี่
ช่วยกดไลค์กดแชร์กับลูกหลานตัวเนอะเจ้าเจ้า <laughs>
กินกับแกงนองตอน
เออมันเข้าสั่ง ที่ว่าห้าร้อยเดี๋ยวได้ก็เปลี่ยน
ห้าห้าร้อยแปดสิบแปดบาทเจ้าสี่สิบเก้าถุง
เออเอาไปเนี่ย เจ็ดสิบเนาะ ห้าร้อยเจ็ดสิบ